ผมคือ 12 time รุ่น 2 นะครับ
โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผม 12 time นะ
ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นแบบล่าตุ๋ยผีนะครับผมก็
อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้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 หยุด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  เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเกมของ Minecraft นะครับในเกมของ รายการล่าตุ๋ยผีนั่นเอง อันนี้ว่าใครบ้างครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน 12 time เล่นกับเราเฮ้ยเอ้ยพี่ผมสวัสดีครับพี่โอ้โห ผมอยาก ให้พี่เปิดรายการของพี่หน่อยครับพี่เปิดรายการหน่อยนะแบบวันนี้อะไรนะ
คือก็ไม่ใช่แล้วฮัลโหล
อ๋อได้ครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเล่น
วันนี้เรามีสมาชิกใหม่นะฮะโอ้โหไอเป็ดเหลืองโอ้โห
ไอ้โย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมทำไมถึงต้องเป็น skin เป็ดเหลืองนะครับเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยเอาเกย์ออกไปจากชีวิตกู
ก็เพราะว่า ผมจะตุ๋ยตูดคุณยังไงล่ะ
เฮ้ย ไปดีกว่า เมื่อคุณปวดหัวหรือว่ากลับมาจากบ้านเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจที่จะไปเติมน้ำมันแล้วก็อ๋อคือน้ำมันหมด
เฮ้ยมึงเต็มเหรอวะไอหัวดำไอ้เหี้ย
<laughs> คือตอนนี้คือเราน้ำมันหมดแล้วเราก็จะไปน้ำปั๊มน้ำมันใกล้ๆสุดนะครับเราต้องอ่านตรงนี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวหยุดก่อนลูกหยุดก่อน
โอ้ย
แล้วก็มีอะไรเนี่ย เจ้าของ
ใช่
เดี๋ยว เจ้าของ เจ้าไม่อ่านแล้วทุบทิ้งเฮ้ยจริงๆก่อนอ่านเนี่ยมันมีผู้ชายโผล่มาตรงนี้ด้วยนะผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
ใช่
เฮ้ยมันมีคำอ่านด้วยเว้ยอ๋อนี่ไงฉันคือหนึ่งใน Easter egg ยังไงล่ะ
เฮ้ยเป็ดย่างจะสุกแล้วจะได้กินเป็ดย่างแล้ว
เอ้ยเอาเป็ดย่างเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมากินเป็ดย่างก่อน
เฮ้ย
ย่างก็จะเอามา
อ๋อ เอา
ปิด มาทุกคนก็มันจะมี high graphic กับ low graphic ซึ่งเรานี่ RTX นะพี่ 12 time นะ
สองคนแต่ที่เหลือแม่งการ์ดจอกระปุกหมาช่างแม่งของพัง
โอเคครับผมเอาโลสุดนะ
โอ้ ย
run out อุ้ยเฮ้ยมาหมดเหรอเฮ้ยมองไม่เห็นอุ้ย
เฮ้ยหวาหมดก็ดี
เฮ้ยมาหมดก็ดีละ
วิ่
Grab the jerry can from the back เขาบอกว่า
รถ มีอะไรไหมเอ่ย พี่ผมเจอสโนว์บอล
ต้องเอาน้ำมันไปเติม
ทำเล่นอะ
บอกว่าต้อง
ขับรถใครก็ได้ขับรถ
เดี๋ยวกูขับรถเองไปบอกว่าต้องหาน้ำมันอะไรเขาบอกอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ขับได้เหรอ
พี่บอส
ไฟกระพริบ
สีมีหวยด้วย
ไหนหวยไอ้เชี่ย SBG เอ้ยอะไรอะเลดคอนกรีตเอ้าทำไมมันหลุดออกมาได้เอ้าหลุดมาเลยเอามืออะไรอะมือบอลจริงๆอะเอานี่ไงเฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าให้หาอะไรนะถังน้ำมันทุกคนหาถังน้ำมันเร็ว
เฮ้ย <laughs> ไอ้
พี่ก็คือแล้วผมได้นี่มา
ตรงกำแพงตรงนั้นปะ
ไปเอาเป็ดไปเร็วเป็ด
ไอ้ทุกคนตามมาปั๊มน้ำมันอยู่นู่น
เป็นสภา
เอาอะไรเดี๋ยวเป็ดฟาโรนนะเป็ดนะโอเคนะไปแล้วเป็ดฟาโรนนะลูก
พี่บอสมาเร็วๆพี่จะปั๊มน้ำมันแล้วไอ้อีก
ใช่เหรอไหนปั๊มน้ำมัน
ไอ้แก่พ่อมึงไอ้เหี้
<laughs> ไหนปั๊มน้ำมันวะกูยังไม่เห็นเลย
ใจเย็นนะ
เจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
รอด้วย
อยู่ไหนกันนะครับ
อยู่นี่ครับเดินมาตรงมาแล้วก็ทางซ้ายครับผมมาเลยเอ้า power it off เหรอ
อ๋อผมไม่ได้เล่นแล้ว
อุ้ยแปะ
เฮ้ยอ๋อเราต้องเข้าไปในนี้ไหมมีอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวทำไมมันเดินหนืดๆวะอ๋อ slowness
พี่
เฮ้ย
อ่านนี่เหรอพี่
นี่ไงเขาบอกว่าต้องเปิด generator ที่นี่ห้อง generator อยู่ไหนวะ staff only
ห้อง generator
อ๋อ
ว้าย
ห้องอะไรวะพี่
ไอ้เชี่ย
เจอเหรอห้องนี้หรือเปล่าห้องนี้หรือเปล่า
อุ้ย เฮ้ยขอเดินหน่อยไหน generator อันนี้ปะ
ไม่ใช่อันนี้ป่ะ
อ๋อนี่ไงเปิดแล้วสวยเปิดแล้วเยี่ยม
เป็ดหลงทางเป็ดหลงทางครับท่านผู้ชมเป็ดหลงทาง
generator อยู่ข้างหลังแล้วเจอพี่เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่ไง
งอบ งอบ
นี่ไง
โอเคทำไมที่นี่มีแต่ snowman ล่ะเนี่ย
ว้าว
ก็มันมี
เปิดอ้าวเปิดไม่ได้เหรอเอา
เอา
เดี๋ยว
กูโหลดเอาออกไม่ได้
เอาหล่น ออกไม่ได้ แบบบักไอ้เหี้ย
อย่าเป็ดน้อย
เอาโอ้ไอ map โอ้ map กระจอกว้าวโหไม่ไหวเลย เดี๋ยวนะ
กระจอกเหมือนในทูเลยแม่ง
อ่า
เออ
พี่บอสลืมผมพี่
<laughs> เอาว้าวเดี๋ยวนะแล้วมันจะเปิดยังไงอะเดี๋ยว
อ๋อมันออฟอยู่ทำไงเปิดวะ
ก็ต้องออนครับถึงจะเปิด
หวังงั้นเราเปลี่ยนป้ายไหมทุกคนเราเปลี่ยนป้าย พี่ใช่ คิดได้ไงวะเปลี่ยนป้ายก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย
จีเนี่ยสุดๆ
เปลี่ยนป้ายมันจะได้โอเคเฮ้ยนี่ไง
กูใส่จะกูส้นตีนนะเนี่ย
power on แล้วทุกคนเยี่ยม
ฮะ
เยี่ยม
ออนได้ไงวะ
อ๋อกูเปลี่ยนป้ายเฉยละ <laughs> กูเปลี่ยนป้าย
<laughs> เหลี่ยม
เฮ้ยแล้วมันต้องเปิดจากไหนวะมีเฮ้ยนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Forget it just take the key ไหนอะไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เป็ดน้อยกล้าบอยู่
อ๋อมีกุญแจเหรอฮะ มันมีกุญแจเหรอฮะข้างใน อ๋อเนี่ยเราไม่ได้เอา key โอ้โหตายแล้ว
โอ้โหไอพวกเหลี่ยม
โอ้
เป็ดมาที่หลัง
อ๋อนี่ไง key ครับนี่ครับ generator key โอเคแล้วเอาไปไหน
ได้ด้วย
เจ้า
อะ generator อยู่ที่ไหนวะ
ไปไหน
เอาเปิดห้องนั้นไม่ใช่หรอกมั้ง
เปิดห้องนี้หรือเปล่าเปิดห้องนี้หรือเปล่า
เขาบอกว่า paint on police and design ครับ
ไม่อันนี้มัน
ก่อนตามมาก่อน
andesite อะบล็อก andesite มันมีแบบว่าแถวนี้
มันมี
ฮัลโหลครับ
andesite ฮัลโหลครับ
หลังนี้
เป็ดขโมยของ
เฮ้ยเป็ดขโมยของไม่ได้นะเอาไปแค่กุญแจดิเป็ด
เปล่า เนี่ย
อะไรอะอะไรอะ
เนี่ยพี่บอสเนี่ย andesite นี่ andesite
ไอ้นี่
<laughs> ไอ้เหี้ยกลัว
อ๋อนี่ไงมัน on แล้วใช่ไหม
อ๋อไหนอะ
บอกว่า
นี่ไง
อ๋อแล้ว
มันมีแสงอ่ะ
เอา
มีแสงแล้วอะ
มันมีแสงแล้วอ่ะ เออ
ไอ้เหี้ย
สรรหากระโดดเข้าไปเฮียแล้วก็ออกไม่ได้
เปิดไฟแล้วไงต่อทุกคน
อ๋อนี่ไงพี่เห็นบล็อกเรืองแสงไหมเนี่ยพี่เห็นเรืองแสงไหมเนี่ย
ไหน
โอ้
เฮ้ย
เออ
นู่นไง
นี่ไง
เอ้ย
Return to the truck เขาบอกว่ากลับโอเคตอนนี้ฉันเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วกลับไปที่รถโอเคเรียบร้อยไป
ไปกลับไปที่รถ
เฮ้ยสโนว์แมน
เฮ้ยอะไรวะมาดิไอ้หน้าโง่คิดว่ากลัวเฮ้ยวู้ตุ๋ยแม่งเลยตุ๋ยแม่งเลยลุมเลยลุมเลย
สโนว์แมน
ตุ๋ยแม่งเลยวู้
ติดเหลืองแน่
คิดว่ากลัว
อ้าวโอโซ่โซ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 
เดินเดินเดินไปก่อนเดินไปก่อน
ทำไมเดินไปก่อนทำไมอ่ะทำไมกลัวโดนเหรอกลัวโดนเหรอกลัวโดนเหรอ
เปล่าเปล่า
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะกลับไปที่รถอ้าวรถหายนี่ไงรถ
นี่อยู่นี่
อยู่นี่
ใช่เหรอ
ยังอยู่นี่
อ๋อ
แล้วก็ผมสร้าง item frame
นั่งรถกันเถอะ ครับพี่น้อง มาพี่นั่งรถกัน
เอา
อ้าวเฮ้ยอ้าวขึ้นรถอ่ะขึ้นรถแล้วอ๋อเราต้องนี่เราเติมในนั้นเราเติมในนั้นไอ้เอาของใส่เลยครับ
อ่ะ <laughs>
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่นั่นดิใส่น้ำมันอ่ะเราได้น้ำมันมาอยู่ที่ใครวะเฮ้ยเฮ้ย
ไป ไอ้ทูกดอ่ะเอ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นั่งรถนั่งรถนั่งรถเอ้ยมองไม่
เฮ้ย
F5 F5 ทุกคน
เห็นที่อะไรเลย
F5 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 ต้อง F5 ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย
<laughs>
เลยคือกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเฮ้ย just to help to turn one of us
โรแมน โรแมน
เฮ้ย
no please อะไรวะ
เอาค้าง
ค้าง
เออ
อะ
อ๋อ
เอา
เอา
อะไรอะ
ไม่เห็นมี jump scare เลยอะ
ไหนอะ ฮะ
อะไรวะ
ฮะ
อะไรวะ
What?
งง
จบแล้วเหรอ
อะไรอะ
อะไรวะ
เอา
จบแล้วเหรอครับเนี่ยกลัวกันคอมกูระเบิด
จบแล้ว
ไปเลยทุกคน เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย yeah almost there.